คุณผู้ชมคะเต็มไปด้วยโอกาสมากมายที่มาพร้อมๆกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็อาจจะมีความเสี่ยงในเชิงสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแฮ็กหรือว่าการเลียนแบบมนุษย์แล้วนำไปหาประโยชน์ประเทศไทยควรที่จะต้องปรับตัวเร่งเดินหน้าเพื่อที่จะสร้างโอกาสจาก เอ ไอ อย่างไรวันนี้เราเชิญดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ มาร่วมรายการค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สมเกียรติครับถ้าการสนทนาของเราในวันนี้มันเกิดขึ้นอีกสองปีข้างหน้านะคำถามแรกที่ผมต้องถามก็คือว่าดรสมเกียรติที่ผมกำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ยเป็นดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชตัวจริงหรือเปล่า เพราะว่าถึงเวลานั้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้ความก้าวหน้าของ เอ ไอ เนี่ยมันถึงขั้นทำให้โคลนนิ่งทั้งเสียงทั้งหน้าตาทั้งตัวตนเนี่ยมันแยกแยะไม่ออกแล้วหรือว่าตอนนี้มันทำได้ได้ได้ด้วยซ้ำไปตอนนี้
ครับเห็นว่าเริ่มทำกันได้แล้วใช่ไหมครับและอันนี้เป็นโจทย์ที่น่าห่วงมากนะครับถ้าผมจะบอกคุณเทพชัยว่าวันนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะครับวันนี้ผมส่งโคลนนิ่งทั้งภาพและเสียงของผมมาคุณเทพชัยยังอยากจะสัมภาษณ์ยังอยากจะคุยกันอยู่ไหมครับ
เพราะผมเชื่อว่าไอ้การโคลนนิ่งถึงถึงระดับนั้นมันคงโคลนนิ่งทุกอย่างของดรสมเกียรติได้หมดแล้วล่ะทั้งน้ำเสียงทั้งแม้แต่ความคิดหรือว่าคำตอบที่จะมีต่อคำถามทุกคำถาม
ครับ <laughs> ถ้าอย่างนั้นตัวปลอมก็แทนได้นะครับ
ใช่ไหมถึงจุดหนึ่ง ถึงถึงจุดหนึ่งเนี่ย เอ ไอ มันสามารถก้าวหน้าถึงคิดแทนคนที่ถูกโคลนมาได้ใช่ไหมอาจารย์
ตรงนั้นอาจจะยังไม่ถึงกับง่ายนะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงการ เอ ไอ ว่าจุดที่ถูกเรียกว่า singularity นะครับหรือจุดที่คอมพิวเตอร์จะเก่งทัดเทียมมนุษย์แล้วหลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะทิ้งมนุษย์จนไม่เห็นฝุ่นนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็มีความเห็นหลายค่ายนะครับบอกว่าจุดนั้นไม่มีอยู่จริงหรอกเพราะยังไงคอมพิวเตอร์ก็คงไม่สามารถไล่ทันมนุษย์ได้กับอีกค่ายหนึ่งที่คิดว่ามันมาแน่มันจะมาแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนไปถึงจุดที่ว่าไม่ว่าจะมีจริงหรือไม่มีจริงนะครับสิ่งที่เราเริ่มเห็นก็คือเราเคยเห็นไอ้ deepfake ใช่ไหมครับซึ่งคอมพิวเตอร์นะครับ เอ ไอ เนี่ยมาสร้างภาพของผู้นำนะครับโอบามาบ้างนะครับหรือใครต่อใครที่พูด ข้อความที่คนคนนั้นไม่เคยพูดหรือพูดภาษาที่คนคนนั้นไม่เคยพูดใช่ไหมครับโอบามาเคยมาพูดภาษาจีนให้เราฟังอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมคิดว่าเราจะเห็นภาพอย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆครับคุณเทพชัยครับ
ค่ะแต่ว่าได้เห็นความเก่งกาจของ เอ ไอ มากขึ้นมากขึ้นแบบนี้มีอะไรที่น่าห่วงบ้างคะอาจารย์อย่างผู้ประกาศเองก็กำลังถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ แล้วนะคะนักข่าวนักวิเคราะห์ก็น่าจะมี เอ ไอ มากขึ้น ในภาพรวมนี่ควรจะต้องเป็นห่วงอะไรคะกับความก้าวหน้าของ
ครับ
เอ ไอ แบบนี้ค่ะ
เรื่องของผู้ประกาศข่าวนะครับต่อไปนะครับถ้าใครจะมาแทนคุณเทพชัยมาแทนคุณณัฐฐานะครับซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรในระดับมือทองเมืองไทยนี่คงไม่สามารถทำได้ง่ายๆนะครับและผมเชื่อว่า ต่อไปนะครับจะเกิดการคุ้มครองทรัพย์สินปัญญาในรูปแบบใหม่นะครับอย่างข่าวที่เราอ่านกันใช่ไหมครับเราเจอข่าวเร็วๆนี้ที่ บี บี ซี ใช่ไหมครับบอกว่ามี มีคนที่ให้เสียงใช่ไหมครับที่เสียงเขาขายได้แล้วถูกเอาไปโคลนนะครับ
อ่า
ก็แปลว่าต่อไปตัวเขาเองอาจจะไม่ต้องใช้เสียงของเขาเองทั้งหมดแต่เอาต้นแบบของเสียงของเขานะครับแล้วไปใช้ระบบ
大家好，
คอมพิวเตอร์นะครับเอไอไปจำลอง
欢迎来到新华社，我是由新华社和中国公司联合的全球
นะครับเสียงของเขาไป ไปพากย์หนังไปบรรยายไปอะไรต่างๆแทนเขาได้นะครับ
我的名字叫新华，
และไม่ใช่ภาษาเดียวอาจจะได้เป็นหลายสิบภาษา
我的声音和外形脱胎于新华社
ก็แปลว่าเสียงของเขาจะกลายเป็น asset ที่มี
新国去吗？
ค่ามากนะครับเป็นทรัพย์สิน
我将会在今年全国两会期间与大家见面。
พอเป็นทรัพย์สินแล้วแน่นอนครับ ก็ต้องมีการคุ้มครองทรัพย์สินนั้นไม่ได้แปลว่าใครมาก๊อปปี้เสียงคุณณัฐฐาเสียงคุณเทพชัยนะครับแล้วเอาไปใช้ได้โดยอิสระต่อไปก็ต้องมีกฎหมายทรัพย์สินปัญญานะครับที่คุ้มครองเสียงเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันจะตามมาแน่นอนนะครับอย่างรูปธรรมปัจจุบันนะครับกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายเครื่องหมายทางการค้านะครับ
我的搭档将。
เริ่มเห็นตัวอย่างนะครับในอดีตเครื่องหมายทางการค้าก็คือรูปโลโก้ใช่ไหมครับรูปชื่อนะครับเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับมันก็จะมีสีสันของมันว่านี่คือสีเซเว่นอย่าไปทำสีซ้ำแบบนี้นะครับแต่ว่าพอเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นมันก็มีการคุ้มครองเครื่องหมายทางการค้าที่เป็นเสียงครับเช่นเสียงสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ของ Harley Davidson นะครับมันก็จะมีเสียงเฉพาะของมันว่าถ้าเสียงสตาร์ทแบบนี้เอาไปโฆษณาเนี่ยนะครับ
ใช่
ก็จะละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับละเมิดเครื่องหมายการค้าของ Harley Davidson หรือน้ำหอมนะครับก็จะทำกลิ่นครับน้ำหอมของ Dior ถ้าได้กลิ่นแบบนี้คือกลิ่นของ Dior ใครเอากลิ่นตัวนี้ไปใช้ก็ถือว่าไปละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเพราะฉะนั้นตัวผู้ประกาศข่าวผมเองไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ครับต่อไปคุณณัฐฐาคุณเทพชัยไปจดนะครับไปจดเครื่องหมายนะครับหรือไปจดทรัพย์สินทางปัญญาที่จะเป็นรูปแบบใหม่ที่คุ้มครองเสียงแปลว่าต่อไปใครจะเอาเสียงคุณณัฐฐาเสียงคุณเทพชัยไปทำมาหากินถ้าไม่ขออนุญาตนะครับไม่จ่ายค่าธรรมเนียมอนุญาตให้กับคุณณัฐฐาคุณเทพชัยต่อไปก็อาจจะผิดกฎหมายถ้ากฎหมายออกมาผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้มันจะมีวิวัฒนาการทางสังคมออกมาได้ครับเรื่องนี้ไม่ค่อยน่าห่วงครับเรื่องที่จะน่าห่วงก็คือต่อไปเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นคุณเทพชัยตัวจริงคุณณัฐฐาตัวจริง หรือกรณีที่ผู้นำประเทศนะครับสมมุติออกมาพูดอะไรแล้วเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมครับเช่นมาบอกว่าจะประกาศสงครามหรือพูดจายั่วยุนะครับแล้วผู้นำประเทศอื่นเกิดไปเชื่อว่าเป็นจริงเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้หรือชาวบ้านร้านตลาดพวกเราเนี่ยนะครับ มีคนมาบอกให้ทำอย่างง้นอย่างนี้เอาเสียงเราไปปลอมตัวเราใช่ไหมครับว่าเอาไปทำธุรกรรมธนาคารเรื่องพวกนี้จะน่ากลัวกว่าเยอะเลยครับ
ครับ อาจารย์คิดว่าจนถึงขณะนี้นะครับการวิวัฒนาการหรือการพัฒนาของปัญญาประดิษฐ์เนี่ย ที่มันมีตัวอย่างที่มันดูแล้วมันน่าทึ่งมากๆว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
โอ้มันเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับผมคิดว่าจุดเปลี่ยนผ่านนะครับมันเกิดขึ้นมาประมาณห้าปีที่แล้วครับเป็นจุดใหญ่เลย วันนั้นเป็นวันที่ ซอฟต์แวร์นะครับ เอ ไอ ของบริษัท DeepMind นะครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัท Alphabet พูดชื่อแล้วคนไทยไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่แต่ถ้าบอกว่าคือบริษัทแม่ของ Google นะครับเพราะฉะนั้น DeepMind ซึ่งอยู่ในลอนดอนนะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นเมื่อประมาณห้าปีก่อนคือเหตุการณ์ที่ DeepMind นะครับไปเล่นหมากล้อมนะครับและเอาชนะ แชมป์ชาวเกาหลีได้หลังจากนั้นอีกไม่นานก็ชนะแชมป์โลกชาวจีนได้ นั่นคือจุดที่ทั้งประเทศต่างๆทั้งจีนแล้วก็เกาหลีนะครับเรียกว่าเป็น Sputnik Moment นะครับคือเหตุการณ์ที่เป็นหมุดหมายสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์เมื่อรัสเซียยิงดาวเทียมสปุตนิกขึ้นมาอเมริกาก็ตกอกตกใจว่ารัสเซียแซงหน้าไปแล้วการมีหมากล้อม DeepMind นะครับออกมาแล้วมีความสามารถมากกว่ามนุษย์นะครับซึ่งฝึกฝนมาหลายสิบปีกว่าจะเป็นแชมป์หมากล้อมได้เนี่ยต้องฝึกฝนวิทยายุทธยาวนานแต่คอมพิวเตอร์เล่นได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานก็มีคอมพิวเตอร์ที่เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับที่เอามาชนะนะครับไอ้ DeepMind เนี่ยก็ออกโปรแกรมตอนแรก AlphaGo ใช่ไหมครับที่เอามาเล่นหมากล้อม
ครับ
แต่ก็เอาโปรแกรมเดียวกันนี่แหละครับไปทำอะไรหลายอย่างได้เช่นไปคิด การทำนายโครงสร้างของโปรตีนครับซึ่งฟังดูแล้วจะอาจจะพวกเราคนทั่วๆไปอาจจะฟังแล้วงงๆนะครับปกตินะครับสูตรทางเคมีนะครับ ของโปรตีนโปรตีนเกิดจากกรดอะมิโนนะครับเกิดจากตัวเบสของมันซึ่งมันก็มีไม่กี่ตัวแต่การที่มีสูตรโปรตีนและจะรู้ว่าโครงสร้างโปรตีนเป็นยังไง จะรู้ได้ไม่ง่ายเลยครับ การทำนายจากสูตรไปเป็นโครงสร้างสามมิตินั้น เป็นเรื่องที่ยากมากโครงสร้างสามมิตินะครับสำคัญในทางวิทยาศาสตร์อย่างยิ่ง เช่น พูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีโปรตีนส่วนที่มันเป็นหนามใช่ไหมครับสไปค์โปรตีนตัวนี้เป็นตัวที่จะมาเกาะกับเซลล์ของเราแล้วทำให้ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยแพร่เชื้อเข้าไปได้เพราะฉะนั้นการรู้โครงสร้างสามมิตินะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับมาป้องกันไม่ให้ไวรัสเจาะเข้ามาได้เนี่ยด้วยตัวยาหรือด้วยโปรตีนนะครับจะเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผ่านมาทำได้ยากมากแต่ว่าไอ้ตัว DeepMind ตัวเดียวกันที่เอาชนะแชมป์โลกหมากล้อมเนี่ยเอาไปทำนายโครงสร้างสามมิตินะครับของตัวโปรตีนนะครับได้อย่างค่อนข้างแม่นยำ เก่งขึ้นเยอะแยะเลย
อืม
และจะมีผลทำให้ต่อไปการพัฒนายานะครับต่างๆจะเกิดขึ้นง่ายขึ้นมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ เอ ไอ ก็จะเปลี่ยนโลกแล้วก็จะจะช็อกโลกครับอันนี้ไม่ไม่ต้องพูดถึงที่เกี่ยวข้องกับวงการต่างๆเช่นคุณณัฐาก็จะพูดเป็นประจำว่ากู เอ ไอ มาแย่งประกาศข่าวใช่ไหมครับไอ้พวกนี้ พวกนั้นจะเกิดขึ้นชาวบ้านเข้าใจง่ายแต่ เอ ไอ กำลังเปลี่ยนเบื้องหลังอีกมากมายครับเปลี่ยนอุตสาหกรรมต่างๆอย่างที่ผมเล่าคืออุตสาหกรรมยานะครับหรือแม้กระทั่งมี เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับที่ออกมา กำลัง เขียนโปรแกรม ได้เองนะครับซึ่งจะแปลว่าต่อไปโปรแกรมเมอร์นะครับก็จะต้อง ยกระดับขึ้นอีกชั้นหนึ่งแน่นอนว่ามันยังมาแทนหมดไม่ได้แต่มันจะเปลี่ยนวิธีการทำงานเยอะแยะมหาศาลเปลี่ยนทั้งโลกเลยครับคุณเทพชัยครับ
ครับ
ค่ะ เอ ไอ นี่คืบหน้าจริงๆนะคะ แล้วก็ทำให้สังคมมีความล้ำลึกมากยิ่งขึ้นกับความก้าวหน้าของ เอ ไอ แน่นอนหมายถึงความสะดวกสบาย ความแม่นยำต่างๆ แล้วคนล่ะคะอาจารย์ควรจะต้องปรับตัวอย่างไรคะ เพื่อที่จะให้ใช้ชีวิตร่วมกับ เอ ไอ ได้มากขึ้น อย่างเช่นเคยมีการวิเคราะห์กันว่าต่อไปอนาคตทีมฟุตบอลเนี่ยก็อาจจะมี เอ ไอ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็นักฟุตบอลทั่วๆไปครึ่งหนึ่งมาแข่งขันกัน ก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในในเชิงพฤติกรรมแบบนี้จะเห็นมากขึ้นไหมคะ
ตัวนั้นก็สักวันหนึ่งอาจอาจจะมีได้นะครับแต่ผมเองยังยังคิดว่าถ้าเป็นเฉพาะเรื่องฟุตบอลนี่คงไม่กระทบกระเทือนมากมายใช่ไหมครับแต่ที่จะมากระทบกระเทือนคนนะครับคือการทำมาหากินของคนทั่วไปนี่แหละครับด้วย เอ ไอ ที่ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องเก่งขนาดนั้นนะครับเอาง่ายๆในโรงงานอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ครับทดแทนคนงานที่ใช้แรงงานทั่วไปมากขึ้นทุกทีทุกทีครับงานง่ายๆถูกทดแทนไปหรือแม้กระทั่งงานที่ยากขึ้นมานะครับอย่างเช่นงานของแพทย์นะครับในการวินิจฉัยโรคเช่นดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วบอกว่าคนคนนี้เป็นโรคอะไรนะครับ เป็นโรคปอดหรือไม่นะครับเป็นติดเชื้อโควิดมาหรือไม่นะครับหรือดู กล้องนะครับถ่ายลำไส้นะครับลำไส้ใหญ่แล้วบอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่านะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นของที่เห็นแล้วก็เกิดขึ้นขึ้นมาทดแทนนะครับ แพทย์ต่อไปนะครับก็จะ เรียกได้ว่าคงยังไม่ตกงานนะครับแต่หมายความว่างานง่ายๆที่แพทย์ทำเนี่ยก็ถูกทดแทนได้แต่บางอาชีพครับจะถูกทดแทน ในขนาดใหญ่ได้เลยนะครับไอ้ตัวที่พูดกันเยอะเลยก็คือเอา เอ ไอ เอาคอมพิวเตอร์นะครับมา เช่นมาขับรถแทนคนก็แปลว่ารถแท็กซี่คนขับแท็กซี่นะครับคนขับรถบรรทุกเนี่ยจะตกงานขนาดใหญ่ไอ้ตัวพวกเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้และก่อให้เกิดผลกระทบ ในวงกว้างมากกว่าแพทย์นะครับถึงอย่างไรก็จะไม่ตกงานเพราะว่า ประเทศไทยก็ขาดแคลนแพทย์อยู่แล้วเอา เอ ไอ มาช่วยอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับก็กลายเป็นว่ามาช่วยแพทย์แพทย์ก็เอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยไปพูดคุยกับคนไข้ไปตรวจคนไข้นะครับได้มากขึ้นเพราะว่าต้องวินิจฉัยโรคนะครับก็มีภาระในการวินิจฉัยโรคน้อยลงเพราะมันทำได้ง่ายขึ้นก็จะเปลี่ยนไปแต่คนที่ถูกทดแทนเยอะๆเช่นคนขับรถนะครับหรืออาชีพหลายอาชีพนะครับเช่น เอ ที เอ็ม ก็มาแทนพนักงานธนาคารใช่ไหมครับไปมากแล้วจนธนาคารต้องปิดสาขาของพวกนี้จะเกิดขึ้นง่ายกว่าเพราะฉะนั้นผลกระทบ เอ ไอ นะครับจะไม่จะไม่มากระทบเราแรงๆในเรื่องมาเล่นกีฬาแข่งกับเราอะไรทำนองนั้นมากเท่ากับมาทดแทนอาชีพที่เราต้องทำมาหากินกันนะครับในเวลาเดียวกัน ไอ้ตัวที่เราพูดคุยกันว่าตกลง เสียงที่เราพูดเนี่ยมันเป็นเสียงโคลนนะครับหรือว่าคนที่เราเห็นมันเป็นตัวจริงตัวปลอมนะครับไอ้พวกนี้แหละครับจะมากระทบแม้กระทั่งคนที่ไม่ถูก เอ ไอ แย่งงานในเรื่องทำมาหากินแต่จะมาถูกหลอกได้ครับเช่นสมมุติว่ามี คุณเทพชัยนะครับใช้เสียงคุณเทพชัยโทรไปธนาคารนะครับและผู้จัดการธนาคารซึ่งอาจจะไม่ได้ติดตามเทคโนโลยีเอ๊ะฟังเป็นเสียงคุณเทพชัยนะครับเสียงนี้คุ้นๆอยู่เออเสียงคุณเทพชัยเนี่ยแน่นอนว่ามี signature นะครับคนทราบกันถ้าได้ยินเสียงเหมือนเปี๊ยบอย่างเงี้ยจะมาให้เชื่อได้ยังไงว่าเป็นเสียงคุณเทพชัยก็ยอมบอกข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งสามารถเอาไปทำอะไรต่อมีอะไรได้เยอะแยะครับและตรงนั้นแหละครับจะเป็นสิ่งที่จะน่าเป็นห่วงครับเพราะฉะนั้นมีสองอย่างครับอย่างแรกก็คือ เอ ไอ มาแย่งงานในบางงานนะครับที่คนทำเยอะๆอันที่สองก็คือเอา เอ ไอ นะครับมาปลอมแปลงนะครับที่ของที่เป็น signature ของคนและทำให้คนอื่นเชื่อเป็นการต้มตุ๋นทำมาหากินต่างๆสารพัดครับ
ครับอาจารย์ครับคนที่มีมีอาชีพเป็นนักการเมืองนี่กลัวจะตกงานกลัวจะถูก เอ ไอ มาแย่งงานไหมถึงสักวันหนึ่งเราจะสร้าง เอ ไอ ที่เป็นนักการเมืองที่สมบูรณ์แบบที่ประชาชนอยากได้ก็ได้นะเป็นคนที่มีศีลธรรมยึดผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลักเวลาลงมติกฎหมายไหนก็ตามเนี่ยไม่มีใครมาซื้อเสียงได้เนี่ย
ก็เป็นเป็นภาพที่พูดกันเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วนักการเมืองท่านก็มีหน้าที่แบบนักการเมืองนะครับเพราะความที่ว่าท่านเป็นมนุษย์มนานี่แหละนะครับท่านไม่ได้เป็น เอ ไอ ท่านก็จะมี soft side บางเรื่องนะครับถ้าคุณเทพชัยคุณเทพชัยนี่คงมีโอกาสสัมภาษณ์นักการเมืองมาเยอะใช่ไหมครับก็จะพบว่านักการเมืองนี่หลายคนเป็นคนน่ารักนะครับส่วนตัวนะครับเป็นคนที่เนื่องจากต้องติดต่อกับประชาชนเยอะๆนะครับก็จะเอาอกเอาใจประชาชนนะครับเข้าอกเข้าใจนะครับเข้าถึงความทุกข์ยากประชาชนซึ่งอย่างนี้เนี่ยเอา เอ ไอ เอาหุ่นยนต์มานะครับผมคิดว่าน่าจะสู้นักการเมืองที่เป็นมนุษย์มนาไม่ได้นะครับแน่นอนว่าพอเป็นมนุษย์มนาเนี่ยมันก็มีนิสัยแบบมนุษย์มนาทั้งที่เราชอบกับไม่ชอบติดมาด้วยถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการตัวแทนประชาชนและเอาหุ่นยนต์มาแทนประชาชนเนี่ยคงไม่เหมาะมั้งครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าพูดถึงการปรับโครงสร้างในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจธุรกิจต่างๆของไทยตอนนี้พอจะมีตัวอย่างไหมคะว่าคืบหน้าไปขนาดไหนแล้วแนวทางในการเดินหน้า เอ ไอ ของไทยในภาพรวมเนี่ยถือว่าไปถูกทิศถูกทางไหมคะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าในขณะที่ทั่วโลกนะครับทุ่มเทกับการพัฒนา เอ ไอ แล้วเทคโนโลยีมันก็ไปเยอะมากแล้ว เอ ไอ มันเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น General Purpose Technology นะครับก็คือหมายความว่าเทคโนโลยีที่ใช้ได้สารพัดถ้าเราลองนึกดูเปรียบเทียบดูนะครับเราทำเทคโนโลยีบางตัวนะครับทำให้รถยนต์วิ่งเร็วขึ้นมันก็ใช้ได้เฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์แต่ เอ ไอ กลายเป็นว่ามันเอาไปประยุกต์กับรถยนต์ให้รถยนต์ขับได้ด้วยตัวเองก็ทำได้เอาไปแทนหมอก็ได้นะครับในบางหน้าที่เอาไปช่วยเราทำบัญชีก็ได้เราจึงเรียกว่ามันเป็น general purpose ก็คือมันใช้ได้สารพัดวัตถุประสงค์ครับ หลายประเทศนะครับจึงเห็นว่า เอ ไอ ต่อไปจะเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ช่วยทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะงานที่ใช้สมองมันก็จะถูก เป็นการใช้สมองโดยใช้เครื่องจักรมากขึ้นนะครับคนก็จะไปทำงานในระดับที่สูงขึ้นได้เพราะฉะนั้นประเทศที่ลงทุนกับ เอ ไอ เยอะๆนะครับจะเป็นประเทศได้เปรียบทั้งในเชิงเศรษฐกิจนะครับในเชิงความมั่นคงนะครับเพราะว่าการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในอนาคตนั้นจะต้องใช้สติปัญญามากยิ่งขึ้นถ้าอาวุธมันฉลาดเป็น smart weapon นะครับ ประเทศที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์แบบล้าสมัยแบบเดิมเนี่ยก็จะสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมหนึ่งเป็นเทคโนโลยียุทธศาสตร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จึงมีผลอย่างยิ่งเลยนะครับต่อการเกิดสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐและจีนนะครับ การที่สหรัฐนะครับบล็อกนะครับเทคโนโลยีอย่างหัวเว่ยนะครับเพราะหัวเว่ยเป็นประเทศที่ทำเป็นบริษัทที่ทำเทคโนโลยี ห้าจี นะครับที่ถือว่าแจ๋วที่สุดในโลกตอนนี้ราคาถูกนะครับแล้วก็ ผลงานก็ออกมาคุณภาพดีมากนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องสกัดไว้ก่อนนะครับเพราะมิฉะนั้น จีนก็จะครองโลกในด้านนี้เช่นเดียวกันกับ เอ ไอ ครับบริษัทต่างๆของจีนไม่ว่าจะเป็น Tencent นะครับ Alibaba นะครับต่างๆพวกนี้ใช้ เอ ไอ อย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็รุกเข้าไปในประเทศตะวันตกครับจึงจึงต้องถูกสกัดทุกประเทศเห็นตรงกันว่า เอ ไอ นะครับจะเป็นเทคโนโลยีที่เป็น critical technology คือเป็นเทคโนโลยีแบบคอขาดบาดตายเลยกำหนดขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งในทางเศรษฐกิจในทางการทหารนะครับจึงทุ่มทุนมหาศาลทำแผนยุทธศาสตร์ เอ ไอ พัฒนาคอมพิวเตอร์ที่ใช้กับ เอ ไอ ก็คือ Quantum Computing นะครับลงทุนลงกันมหาศาล ที่ห่วงก็คือประเทศไทยครับยังทำเรื่องนี้น้อยมากๆประเทศไทยแต่ไหนแต่ไรเราก็ลงทุนวิจัยพัฒนาน้อยอยู่แล้วนะครับพอเจอสาขาใหม่ๆที่มันกำลังจะเขย่าโลกแรงๆเนี่ย เนื่องจากฐานเรามีไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับเราก็ตามไม่ค่อยทันนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมจะเป็นห่วงอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามประเทศไทยนะครับถ้าจะพูดถึงการทำมาหากินในเวทีโลกนะครับเราก็จะมีจุดแข็ง บางจุดอยู่ ซึ่งเรียกได้ว่า เอ ไอ อาจจะทดแทนได้ยากหน่อยนะครับผมเรียกว่าเรามี สามจุดสำคัญเรามี hand นะครับ เรามี head เรามี heart บางเรื่องนะครับ hand คืองานที่ต้องเป็นศิลปะหัตถกรรมเรามีความประณีตอยู่นะครับเช่นการเจียรเจียระไนอัญมณีนะครับคุณปรีดาเตียสุวรรณนะครับเจ้าของ Panda Jewelry เนี่ยเคยเคยเล่าให้ฟังว่าการที่ Panda Jewelry เนี่ยสามารถทำอัญมณีส่งออกได้เพราะว่าคนไทยมีงานหัตถกรรมที่ประณีตมากนะครับงานศัลยกรรมจำนวนหนึ่งที่แพทย์ไทยมีชื่อเสียงก็เป็นงานคล้ายกับงานหัตถกรรมคืออาศัยความละเอียดอ่อนของมือนะครับซึ่งไม่ใช่ว่า เอ ไอ หรือคอมพิวเตอร์จะทำไม่ได้ แต่มัน มันยังไม่คุ้มกับการที่จะต้องลงทุนมาทำระบบหุ่นยนต์หรือคอมพิวเตอร์มาทดแทนงานที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้นะครับ กลุ่มที่สองครับงานเกี่ยวข้องกับ head ก็คือสมองในการคิดถ้าเป็นการคิดแบบตรรกศาสตร์คิดแบบตรงไปตรงมาคอมพิวเตอร์จะทดแทนได้ง่ายแต่งานความคิดสร้างสรรค์ครับจะเป็นส่วนที่จะยังอยู่ได้อีกยาวนานแล้วคนไทยก็มีความคิดสร้างสรรค์ไม่น้อยนะครับในสมัยที่วงการสื่อยังรุ่งเรืองอยู่เราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าคนไทยไปได้รางวัลโฆษณามาเยอะแยะใช่ไหมครับระดับโลกเลยภาพยนตร์ไทยละครไทยนะครับยังไม่ใหญ่โตเหมือนฮอลลีวูดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยในภูมิภาคนี้นะครับเราก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับผมไปประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ดูภาพยนตร์ไทยกันแม้กระทั่งประเทศจีนนะครับ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมครีเอทีฟนะครับเราก็พอมีส่วนที่จะแทรกตัวเข้าไปได้ตลอดจนไอ้ตัวสุดท้ายครับคือตัว heart หัวใจ อันนี้เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมที่เป็นจุดแข็งของเมืองไทยเลยการต้อนรับขับสู้นะครับการท่องเที่ยวนะครับไปจนถึงการดูแลผู้คน
หรือผู้ดูแลของ
ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับสารพัดอาชีพเลย
ไม่ต้องเข้าใกล้ๆผู้สูงอายุตลอดเวลา
จะเป็นสิ่งที่เป็นที่ต้องการมากขึ้นมากขึ้น
ไกล ก็สามารถโทรเข้าหาหุ่นยนต์
เมื่องานที่มันตรงไปตรงมานะครับ
เพื่อสอบถาม และพูดคุยวิดีโอคอล
งานที่ทำให้เพียงสำเร็จเนี่ยมันถูกตอบสนองด้วย เอ ไอ ไปแล้ว
สอง
มันก็จะเหลืองานที่มันเป็น
สามารถผู้ดูแลมาให้บริการ
งานที่ต้องการมากกว่านั้น
ผู้สูงอายุ
งานที่ต้องการความละเอียดอ่อนทางจิตใจต้องการสัมผัสมนุษย์ครับ
การให้บริการ ซึ่ง
คนเขาถึงบอกว่า
ส่วนตัวหุ่นยนต์หรือ
ยิ่งมีไฮเทคมากขึ้นเท่าไหร่
ห้อยคอ
คนก็ยิ่งต้องการ high touch คือสัมผัสมนุษย์มากขึ้นมากขึ้นครับถ้าไทยต่อยอดจาก
บุคลากรอย่าง เรา ผู้ดูแล
Hand Head Heart สามตัวนี้นะครับต่อยอดได้ดีๆ
หรือลูกหลาน สาม
เราจะสามารถสู้กับ
แจ้งเตือน
เอ ไอได้
ผู้สูงอายุหายไป
ไม่ได้สู้ เอ ไอ แบบไฮเทค
หุ่นยนต์จะแจ้งเตือนลูกหลาน
แต่สู้เอ ไอแบบ
หรือผู้ดูแล
แบบ low tech แต่ใช้สัมผัสของมนุษย์เข้าไปช่วยครับ
หากมีสงสัยว่าผู้สูงอายุ หายไปจากห้อง
ครับอาจารย์กำลังบอกว่า วันเวลาที่จะเห็นปัญญาประดิษฐ์ที่มีหัวใจมี heart เนี่ยยังอีกไกลใช่ไหมครับ
น่าจะยังอีกไกลครับน่าจะยังอีกไกลและการที่เราจะมี heart มีหัวใจได้แปลว่าเราต้องมีอารมณ์ใช่ไหมครับเราจะเราจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้แปลว่าเราต้องรู้สึกเจ็บปวดได้ใช่ไหมครับทีนี้คอมพิวเตอร์ที่มันเกิดอยู่ในซิลิคอนนะครับมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจริงๆมันรู้สึกเจ็บปวดได้ไหม ถ้ามันไม่เคยเจ็บปวดมันไม่เคยผิดหวังมันไม่เคยอกหักใช่ไหมครับ มันจะมารู้สึกเข้าอกเข้าใจเราได้ยังไงแน่นอนว่ามันอาจจะพอจำลองนะครับลอกเลียน ที่ทำสีหน้าดูเหมือนเห็นอกเห็นใจแต่คุยไปสักพักหนึ่งมันก็จะพบว่ามันไม่ใช่ของแท้ใช่ไหมครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแล้วมันจะไปรู้สึกอดอกหักมันจะไปรู้สึกผิดหวังรู้สึกเจ็บปวดได้ไงในเมื่อคอมพิวเตอร์ยังไม่มีประสาทสัมผัส ในลักษณะที่คนมีคนมีผิวหนังเราจึงรู้สึกว่าเวลาเป็นแผลแล้วมันเจ็บปวดใช่ไหมครับเราได้กลิ่นใช่ไหมครับเราได้ยินเสียงแท้ๆเอ่อเสียงนี่คอมพิวเตอร์ทำได้กลิ่นต่อไปก็คงทำได้แต่ว่าไอ้ตัวสัมผัสจริงๆเนี่ย เป็นของที่จะยากนะครับที่คอมพิวเตอร์จะไปทำได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าคอมพิวเตอร์ไม่มีสัมผัสไม่ได้ไปอยู่ในโลกมนุษย์นะครับก็ไม่รู้สึกความเจ็บปวดไม่รู้สึกความเจ็บปวดก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า empathy คือความเข้าอกเข้าใจ ไม่มีความเข้าอกเข้าใจจะไปเห็นอกเห็นใจ มันก็จะไม่ง่ายเพราะฉะนั้นสุดท้ายความเป็นมนุษย์ซึ่งอยู่ที่หัวใจมนุษย์นี่แหละครับจะเป็นของที่สำคัญที่สุดที่ต้องรักษาไว้ให้ได้ครับ
เคยมีการวาดภาพอนาคตแบบน่ากลัวทีเดียวนะคะอาจารย์ว่าถึงวันหนึ่ง เอ ไอ จะมีความฉลาดล้ำลึกอย่างมากและวันนั้นน่ะจะลุกขึ้นมาแล้วก็มาควบคุมมนุษย์แล้ว เอ ไอ ก็อาจจะลุกขึ้นมาห้ำหั่นกันเองทำสงครามกันเอง จะไปถึงจุดนั้นได้ไหมคะ
ครับคุณณัฐากำลังพูดถึงโลกอย่าง Terminator ใช่ไหมครับที่พูดกันมานานแล้วถ้าไปดูภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์นี่มีเยอะเลยใช่ไหมครับ Terminator เนี่ยพูดแล้วคนก็รู้เลยนะครับว่าพวกเราเป็นรุ่นอายุรุ่นไหนนะครับเด็กๆรุ่นนี้คงไม่ทัน Terminator แล้วแต่ว่ามันเป็นตัวอย่างที่ย้อนไปนานพอสมควรมันก็เห็นแล้วว่าเราจินตนาการถึงโลกโลกหนึ่งนะครับที่หุ่นยนต์นะครับจะออกมา แล้วก็ทำสงครามหรือแม้กระทั่งทำลายมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ จริงๆแล้ว คอมพิวเตอร์จะสามารถเก่งได้กว่ามนุษย์ถึงจุด singularity อย่างที่ว่าหรือเปล่าอันนี้ก็ถกเถียงกันอย่างที่พูดตอนต้นแต่ว่าในเวลาเดียวกันครับเริ่มมีกฎกติกานะครับที่จะควบคุมถ้าเกิดจะมี เอ ไอ ที่เก่งๆทำอย่างไรไม่ให้ เอ ไอ นั้นนะครับมาเป็นอันตรายต่อมนุษย์และนี่ก็คือกฎหมายด้าน เอ ไอ นะครับของสหภาพยุโรปที่ออกมาแล้วเรียกว่า เอ ไอ เอ นะครับ Artificial Intelligence Act นะครับเข้ามาควบคุม เอ ไอ โดยแบ่งเกรดของแอปพลิเคชันของ เอ ไอ ออกเป็นกลุ่มๆครับ กลุ่มที่เป็นสีแดงเลยก็คือ เอ ไอ นะครับหรือระบบคอมพิวเตอร์ที่จะมาทำอันตรายต่อคน เช่นจะมาเอาชีวิตคนเนี่ยก็จะเป็นกติกาว่าต่อไปห้ามทำวิจัยพัฒนาเพื่อพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ที่ออกมาลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็จัดเกรดออกมาว่า เอ ไอ กลุ่มที่เป็นสีส้มสีเหลืองนะครับก็คือมีความเสี่ยงกับคนแต่ไม่ได้มีเจตนามาทำร้ายคนยกตัวอย่างเช่นเอาระบบ facial recognition ก็คือระบบจดจำหน้าคนนะครับซึ่งประเทศจีนเนี่ยใช้เยอะนะครับจ่ายจ่ายสตางค์เข้า Kentucky Fried Chicken นะครับหรือเข้าร้านต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรูดบัตรไม่ต้องอะไรแล้วแค่สแกนหน้าจำหน้าได้แล้วก็หักบัญชีกันได้เลยนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้เยอะในเมืองจีนและคนเดินไปเดินมาตามถนนเนี่ยก็จะใช้ ตัวกล้องนะครับจับดูว่าใครเดินไปเดินมาคนนั้นเป็นอาชญากรรมหรือเปล่า ไอ้ระบบแบบเดียวกันนะครับพอไปใช้ที่อังกฤษนะครับในลอนดอนนะครับก็จะเป็นเรื่องเลยนะครับว่ากลายเป็นว่าตำรวจซึ่งใช้ระบบ เอ ไอ แบบนี้เนี่ยจะเรียกคนผิวดำเรียกคนกลุ่มน้อยนะครับมาสอบสวนเป็นพิเศษเลยว่าไอ้คุณเป็นผู้ก่อการร้ายคุณเป็นอาชญากรหรือเปล่านะครับสุดท้ายก็เกิดแรงต่อต้านขึ้น ในกลุ่มนี้นะครับสหภาพยุโรปจึงบอกว่าเป็น เอ ไอ กลุ่มที่ ไม่ไม่ไม่ควรจะให้ใช้ ยกเว้นในกรณีพิเศษจริงๆเช่นจดจำหน้าคนได้นะครับเพื่อหาเด็กที่หายในเมืองเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นสีเขียวนะครับเอา เอ ไอ มาพูดคุยเป็นแชทบอทอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเอามาใช้กับเกมนะครับก็ใช้ได้เพราะฉะนั้น เอ ไอ จะเก่งเท่าคนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คาดเดากันไปในอนาคตนะครับตัวผมเองยังคิดว่าคงมีบางด้านที่เก่งกว่าคนได้ในหลายๆด้านแต่จะมาทดแทนคนนะครับมีอารมณ์ความรู้สึกนะครับเข้าอกเข้าใจคนมีหัวใจพูดง่ายๆนะครับคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างไรก็ตามถึงมันจะไปไม่ถึงจุดนั้น ถ้ามันเก่งกว่าคนในหลายเรื่องมันก็สามารถ ก่อให้เกิดผลกระทบในด้านลบได้มันจึงมีกฎหมายควบคุม เอ ไอ ออกมาและผมคิดว่าสักวันหนึ่งประเทศไทยก็คงต้องพูดถึงเรื่องแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ
อาจารย์ครับถ้าดูจากการแข่งขันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสองขั้วมหาอำนาจนะครับอเมริกากับจีนเนี่ยซึ่งมันก็บานปลายมาถึงเรื่องของเทคโนโลยีด้วย มันเป็นไปได้ไหมครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วโลกเราจะจบลงด้วยการมี เอ ไอ สองสายพันธุ์คือสายคอมมิวนิสต์กับสายโลกเสรีเนี่ย
ไม่ใช่สายสายพันธุ์อัลฟากับสายพันธุ์เดลต้าอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเทพชัย
ไม่ใช่ครับ
ครับเป็นเป็นไปได้มากเลยนะครับเนื่องจากตอนนี้ทั้งสองค่ายนะครับเอ่อเรียกได้ว่าไม่ยอมให้ความร่วมมือกับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ละฝ่ายต้องไปพัฒนาขึ้นมาของใครของมันนะครับแล้วสหรัฐอเมริกากับยุโรปเนี่ยก็มีจุดเด่นไม่เหมือนกับของจีนนะครับถ้าเป็นนวัตกรรมอะไรที่แบบทะลุทะลวงเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในโลกตะวันตกนะครับสหรัฐอเมริกาเพราะมันเกิดขึ้นในสังคมเสรีใช่ไหมครับเกิดโดยผู้ประกอบการนะครับในซิลิคอนวัลเลย์นะครับหรือเกิดในมหาวิทยาลัยซึ่งมหาวิทยาลัยของอเมริกาเนี่ยชั้นนำที่สุดของโลกนะครับ แต่ถ้าเกิดเอามาไม่ต้องเป็นเรื่องแบบทะลุทะลวงเอาของง่ายๆนะครับหรือยากพอสมควรแต่ไม่ใช่ยากที่สุดเอามาประยุกต์ใช้ของอย่างเงี้ยจีนจะเก่งก็จะเห็นว่าไอ้พวกแบบอะไรนะ คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code นี่คิดโดยญี่ปุ่นนะครับแต่จีนเป็นคนเอามาประยุกต์เอามาใช้ในการชำระเงินเอามาทำไอ้โน่นนี่สารพัดซึ่งทุกวันนี้อเมริกายังไล่พวกนี้ไม่ทันเลยนะครับอเมริกายังจ่ายเช็คอยู่ยังใช้บัตรเครดิตอยู่นะครับส่วนจีนก้าวกระโดดไปเลยนะครับในการประยุกต์ใช้เพราะฉะนั้นสองขั้วเนี่ยจะมีจุดเด่น จุดด้อยต่างกัน อันนี้แทบกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทุกชนิดนะครับไม่ใช่เฉพาะ เอ ไอ เหมือนเรื่องวัคซีนใช่ไหมครับถ้าจะทำโรงงานวัคซีนออกมาผลิตออกมาเยอะๆขายทั่วโลกเนี่ยสั่งซื้อเท่าไหร่ก็มีก็ไปเมืองจีนใช่ไหมครับก็ไปซื้อซิโนแวคซิโนฟาร์มมาซื้อได้เยอะแยะประเทศไทยซื้อเยอะเกินไปหรือเปล่าถึงถูกประชาชนเริ่มเริ่มด่าแล้วนะครับแต่ถ้าจะเอาวัคซีนแบบทะลุทะลวงเทคโนโลยีใหม่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยเกิดที่ไหนครับเกิดที่อเมริกาเกิดที่ยุโรปครับ เอ ไอ ก็จะเป็นประเภทเดียวกันครับคุณเทพชัยครับส่วนยุโรปนะครับยุโรปนั้นเทคโนโลยีพัฒนาไม่ทันทั้งอเมริกาและจีนยุโรปตอนหลังตกไปเยอะเลยยุโรปเลยกำหนดท่าทีตัวเองใหม่ในทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับและในทางธุรกิจเศรษฐกิจ ก็คือกำหนดตัวเองเป็นผู้กำหนดกฎกติกาครับ อเมริกาทำทำเทคโนโลยีก็ทำไปนะครับจีนเอาเทคโนโลยีไปใช้ยุโรปจะบอกขอเป็นคนคุมกฎขอ ทำตัวเองเป็นกรรมการถึงกำหนดกติกาอย่างเช่น เอ ไอ เอ ก็คือกฎหมายที่ใช้กับ เอ ไอ หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็น่าสนใจในอเมริกานั้นข้อมูลส่วนบุคคลนั้นถือเป็นใครจะเก็บกันก็ Google Facebook เก็บข้อมูลจากเราเยอะแยะมหาศาลไม่มีใครไปว่าอะไรมากมายจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวอื้อฉาวอย่าง Cambridge Analytica ใช่ไหมครับที่ Facebook เอาข้อมูลไปให้คนอื่นใช้ต่อนะครับ ส่วนจีนเก็บข้อมูลแทบจะอิสระเสรีสแกนหน้าคนมาเต็มไปหมดเลยนะครับจนกระทั่งเร็วๆนี้ถึงจะบอกว่า ค่อยๆคุมและไม่ไม่ให้ทำแต่ยุโรปครับเก็บข้อมูลก็ไม่ทันเทคโนโลยีก็พัฒนาสู้เขาไม่ได้เลยบอกว่าใครจะเก็บ ข้อมูลนะครับต้องทำตามกฎของยุโรปกฎของยุโรปก็กลายเป็นกฎของในโลกไปยุโรปก็หากินกับการขายบริการที่ปรึกษานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นโมเดลที่น่าสนใจทีนี้โจทย์ที่ประเทศไทยก็คือเอ๊ะแล้วในบรรดา business model มากมายมหาศาลเนี่ยประเทศไทยอยู่ตรงไหนคนไทยอยู่ตรงไหนอันนี้แหละครับที่คนไทยยังคิดน้อยไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะถูกอเมริกาชาร์จเงินเราเรื่องเทคโนโลยีนะครับถูกจีนเข้ามาประกอบธุรกิจในไทยสร้างแพลตฟอร์มนะครับจนเราแข่งสู้ไม่ได้ยุโรปมากำหนดกติกาคนไทยกลายเป็นแค่คนขับ Grab คนขับมอเตอร์ไซค์ส่งของแค่นั้นเองหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็น่าเสียดายนะครับอันนี้ผมคิดว่าจริงๆคนไทยมีศักยภาพเราต้องเติมจุดที่เราแข็ง Head Heart Hand ของเรานะครับใส่กับเทคโนโลยีเข้าไปและคิด business model ใหม่ๆครับอย่างนี้ประเทศไทยจะมีอนาคตครับ